การทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงธนัญชนกพันจันทร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สอง เด็กหญิงทิติรัตน์เยื่องกายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ และดิฉันเด็กหญิงธัญชนกพันจันทร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ วิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ
จุดประสงค์ เพื่ออธิบายการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี สมมุติฐาน หนึ่ง เมื่อนำโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเติมลงสารละลายกรดแอซิติก อุณหภูมิจะลดลง สอง เมื่อนำโซเดียมไฮดรอกไซด์เติมลงในกรดแอซิติก อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง บีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สอง เทอร์โมมิเตอร์ สารเคมีที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สอง สารละลายกรดแอซิติก สาม สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ วิธีการทดลอง หนึ่ง วัดอุณหภูมิของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตแล้วบันทึกผลค่ะ สอง วัดอุณหภูมิของโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วบันทึกผลค่ะ สาม วัดอุณหภูมิของกรดแอซิติกแล้วบันทึกผลค่ะ สี่ นำโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตวงแล้วเติมลงในกรดแอซิติก สังเกตการเปลี่ยนแปลง และวัดอุณหภูมิแล้วบันทึกผลค่ะ ห้า นำโซเดียมไฮดรอกไซด์เติมลงในกรดแอซิติกแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง และวัดอุณหภูมิและบันทึกผลค่ะ สรุปผลการทดลอง หนึ่ง เมื่อนำโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเติมลงในสารละลายกรดแอซิติก อุณหภูมิจะลดลง ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน สอง เมื่อนำโซเดียมไฮดรอกไซด์เติมลงในกรดแอซิติก อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อน